คอลลาเจนที่เกี่ยวกับข้อต่อข้อกระดูกต้องเป็นคอลลาเจนชนิดที่ สอง เท่านั้นค่ะ เพราะว่าข้อต่อข้อกระดูกของเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนของข้อเป็นคอลลาเจนชนิดที่ สอง และ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกระดูกอ่อนในข้อก็เป็นคอลลาเจนชนิดที่ สอง ค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกคอลลาเจนสำหรับข้อต่อต้องเป็นคอลลาเจนชนิดที่ สอง เท่านั้นค่ะ ดูดีๆนะ ที่เขียนว่าไดเพปไทด์ไตรเพปไทด์พวกนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ คอลลาเจนชนิดที่ สอง มันจะมีกลไกที่ช่วยสร้าง hyaluronic acid ในข้อเข่าค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำเลี้ยงข้อต่อ ยับยั้งเอนไซม์ที่ทำการสลายน้ำข้อต่อ ส่วนคอลลาเจนชนิดที่ สอง ที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดและดูดซึมง่ายที่สุดก็คือเป็น hydrolyzed คอลลาเจนชนิดที่ สอง ค่ะ พวกนี้มันจะผ่านกระบวนการตัดโมเลกุลให้เล็ก และทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ทำจากปลาทะเลนะคะ พวกนี้มันจะสกัดจากน้ำต้มกระดูก มีวิจัยที่ศึกษาในปี สองพันสิบสอง ศึกษาในคนที่กินคอลลาเจนชนิดที่ สอง ที่สกัดออกจากกระดูกอกไก่ ทานในคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมและข้อสะโพกเสื่อมแยกกัน สอง กลุ่มจำนวน แปดสิบ คน ซึ่งมีอาการปวดตามดูไปอีก เจ็ดสิบ วัน ปรากฏว่าคนที่ทานคอลลาเจนชนิดที่ สอง มีอัตราการลดการใช้พาราเซตามอลในการลดปวดในข้อ น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทานค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกคอลลาเจนที่เอาไว้สำหรับข้อต่อข้อกระดูกควรจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่ สอง เท่านั้นค่ะ